ND มิสแกรนด์เมียนมาประกาศคืนมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 พร้อมเหตุผลที่รับไม่ได้ดราม่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 โดยนางงามที่คว้ามงกุฎในปีนี้ไปครอง ได้แก่ ราเชล คุปตะ สาวงามจากอินเดีย ในขณะที่รองอันดับ 2 ได้แก่ แธซูเยน มิสแกรนด์เมียนมา ที่มาเกิดดราม่าในตอนหลัง เมื่อ ND มิสแกรนด์เมียนมากระชากมงกุฎพร้อมกับดึงสายสะพายของแธซูเยน มิสแกรนด์เมียนมากลางเวที หลังไม่พอใจกับผลการตัดสินทั้งนี้ระหว่างการประกาศผล แธซูเยนมิสแกรนด์เมียนมาก็ได้มีสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก และมีน้ำตาคลอ ที่ผ่านมาแธซูเยนเป็นตัวเต็งที่ติดทุกโพของการประกวดในครั้งนี้ และมีแฟนๆนางงามทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาติดตามเชียร์กันเป็นจำนวนมาก โดยเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากเหล่าแฟนนางงาม และก็ถามกันสนั่นหวั่นไหวว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุด ND มิสแกรนด์เมียนมาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่าฉันตัดสินใจที่จะคืนมงกุฎ Miss Grand International เพราะสิ่งที่ฉันทำงานและสิ่งที่ฉันได้ตอบแทนนั้นไม่ยุติธรรม Miss Grand International พร้อมกับบอกอีกว่า ปีข้างหน้าฉันจะไม่สามารถไปต่อในตำแหน่งผู้อำนวยการแห่งชาติของ Miss Grand International ได้แล้ว ทางทีมข่าวเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ